สวัสดี
นอบน้อมบารมี
ทุกๆคนนะ
ค่ะ
เออ
น้อมนอบน้อมต่อบารมีท่าน
วันนี้ก็
น้อมแก่บารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
มาสเตอร์เจ้าค่ะ
บารมีท่านมาสเตอร์ท่านบิดา
ก็
พ่อครูใหญ่บรมครูท่านพ่อใหญ่ค่ะน้องนอบน้อมท่านมาสเตอร์ครูชื่อจ้า
คุย พูดคุยกันแป๊บนึงเนาะ ว่า
เอ็นอาร์เอ็มเอสอาร์ แม่บ้านแม่ครูเถิดเจ้าค่ะ
คือเรื่องของการ ศึกษาในทางธรรม มันก็มีทั้ง ปริยัติปฏิบัตินะ เพราะฉะนั้น การที่เราศึกษาปริยัติแล้วเนี่ยนะ เราเราสังเกตไหมว่าเวลาที่ ที่เราฟัง ธรรมครั้งแรกนะ เราก็เข้าใจในระดับหนึ่ง พอเราไปเปิดเรื่องเดิมๆนี่แหละเรื่องเดิมนะ ไปฟังอีกครั้งหนึ่ง เราก็เข้าใจไปอีก ไปฟังอีกครั้งหนึ่งเราก็เข้าใจไปอีกนะ ตรงนี้เนี่ยมันมันเกิดจากอะไร ธรรมะเนี่ยทำไมมันฟังแล้วมัน มันเข้าใจเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ถ้าเรามีจิตที่จดจ่อกับมัน หมายถึงว่า จิตเราเนี่ยมันเปลี่ยน สมมติอาทิตย์นี้เราฟังไว้แล้ว ฟังไว้ปุ๊บเราเข้าใจในระดับหนึ่ง สภาวะของจิตเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตาม สภาวะธรรมที่ที่มาสเตอร์อ่าเป็นสมมติเป็นธรรมะอย่างมาสเตอร์พูดไปเนี่ย ทุกคนฟังครั้งแรกเลยนะ แล้วก็ เออเข้าใจมาในระดับหนึ่ง จิตใจเราก็จะปรับเปลี่ยนไปยก ยกระดับไปอีกระดับหนึ่ง เพราะจิตใจเรายกระดับขึ้น ไม่ใช่ทุกคนจิตใจมันต่ำมันอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่นะคือหมายถึงว่ามันมันเข้าใจอะไรด้วยสภาวะเข้าไปเนี่ยนะในระดับหนึ่งเนี่ย แล้วพอเราไปฟังอีกครั้งหนึ่ง โอ้มันเข้าใจไปอีก จิตเราก็ปรับระดับขึ้นไปอีกยกระดับขึ้นไปอีกไปฟังอีกก็ยกระดับขึ้นไปอีก ไปฟังอีกก็ยกระดับไปอีกอย่างนี้นะ ทีนี้ก็มี บางคนที่ ฟังแล้วไม่เข้าใจแล้วก็ มันยังไม่พัฒนาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราก็ ต้องวิเคราะห์นะว่า อะไรที่มันมา ปิด ปิดบัง ปิดบังเราเนี่ยนะ ตรงนี้มันคืออะไร เรามีความลังเลสงสัยอะไรไหม เราคิดวิเคราะห์มากเกินไปหรือเปล่า เราปรุงแต่งมากเกินไปหรือเปล่า ธรรมะเนี่ยมันเป็นของที่ สบายๆของง่ายๆของที่ฟังแล้วมัน สบายๆฟังเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ฟังใหม่นี่แค่นี้นะ ยิ่งเราได้ ปฏิบัติด้วยนะแค่สติ เอ็ม เอส อาร์ ว่างเนี่ยนะ มาสเตอร์ก็บอกมานานแต่สังเกตไหม ทุกคนเนี่ย สติ MSR ว่างในแต่ละอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่ละเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะ มันจะได้สภาวะที่ต่างกันเยอะมากๆเยอะมากๆเลยนะ ฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันปิดเราอยู่เนี่ยเรามาดูอะไรที่มันปิดใจเราไหมมันมีอะไรที่มันปิดหัวใจเราไหมมันปิดหูปิดตาเราไหม นะไอ้สิ่งที่มันปิดกั้นตรงเนี้ยมันคืออะไร นะมันเป็นเส้นผมบางภูเขาหรออะไรมาปิดบังตรงนี้นะก็มีหลายคนนะที่ยัง ฟังธรรมะแล้วอาจจะ ยังไม่เข้าใจ เท่าที่ควรนะ เพราะว่าธรรมะที่มาสเตอร์พูดคุยเนี่ยมันก็เป็นของที่ ฟังง่ายๆแต่ถ้าเรา รู้ตัวว่าพอเราฟังแล้ว เฮ้ยเราฟังครั้งหนึ่ง เอ๊ะมันเข้าใจมากขึ้นเราฟังครั้งหนึ่งสภาวะดีขึ้น ฟังครั้งหนึ่งอ๋อเป็นอย่างนี้อีกอย่างเงี้ยนะ นั่นน่ะแสดงว่า จิตเรามันไปปรับ นะ ปรับตาหูจมูกลิ้นกายใจ ปรับรูปปรับนามนะ ใช่ไหมปรับอายตนะนะตาหูจมูกเมื่อกี้นะแล้วก็ รูปนามเราก็ปรับเปลี่ยนด้วย ใจเราก็พัฒนาขึ้นขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆปัญญาเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย ตรงนี้นะ เราฟังแล้วให้ เวลาเขาหน่อยหนึ่ง นะ แต่ในที่นี้นะไม่มีใครหรอก ที่ตั้งใจฟังแล้วจะไม่ได้ธรรมะจะไม่เข้าใจ แล้วระดับของจิต สภาวะ จะไม่พัฒนา มันจะไม่มี นะ เราก็ลองพิจารณาดูนะ ว่าอะไร ที่มัน มาเป็นเหมือนกับนิวรณ์นะพูดง่ายๆนิวรณ์ นิวรณ์เนี่ยมันเป็นเครื่องกั้นนะ มันเป็นฝ้ามันเหมือนเป็นฝ้านะ น้ำมันขุ่นมันย่อมไม่ยอมใสสักที นะ พอเราเอาสารส้มไปกวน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 มันก็ตกตะกอนตกตะกอน ใช่ไหม ตกตะกอนเนี่ยถ้าอัตรามันลดลงลดลงลดลงใช่ไหม มันก็ใสขึ้น จิตเราก็พัฒนาขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น การฟังธรรมะนะปัญญามันก็เพิ่มขึ้น มันก็จะพัฒนาไปเรื่อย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  ก็ลองดูเนาะอะไรที่ บดบังของเราการลังเลสงสัยไหม เราคิดวิเคราะห์ปรุงแต่งมากเกินไปไหม นะ คือธรรมะแท้ๆมันไม่มีการปรุงแต่ง ธรรมะของแท้ มันไม่ต้องปรุงแต่ง เพราะมันเป็นของแท้ๆอยู่แล้วของจริงมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ขันธ์ห้าเป็นอย่างนั้นมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ถ้าเราไปปรุงแต่งนะมันก็ไม่ใช่ละ เนี่ย เราเข้าใจขันธ์ห้ารูปนามเนี่ยเข้าใจตามความเป็นจริงของมันอย่างนั้นแหละ นั่นแหละแค่นั้นแหละพอ ไม่ต้องไปปรุงแต่งมัน นะ ว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ความรู้สึกมีสุขมีทุกข์เอ๊ะมันมีอย่างอื่นอีกหรือเปล่าอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ขันธ์ห้าก็มีแค่ขันธ์ห้าเท่านั้นแหละนะ ตรงนี้ก็ฝากไว้นะว่า ธรรมะ แท้ๆจริงๆแล้ว มันไม่ได้ปรุงแต่งไม่ต้องไปปรุงแต่งมัน ถ้าเรายิ่งปรุงแต่งเราจะไม่เห็นตัวมัน ใช่ไหม เหมือนเราปรุงอาหารน่ะ ปรุงอะไรใส่ไปเยอะๆๆๆๆโอ้โหแล้วมันรกเต็มไปหมดละ ไอ้แกงนี่เขาใส่อะไรบ้างเนี่ยทีนี้เราหายาก นะ แต่ถ้าเราไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรมันมากรู้ไปทีละเรื่องใส่ไปทีละอย่างใส่ไปทีละอย่างทีละอย่างนะ แล้วเข้าใจไปทีละเรื่องทีละเรื่อง มันจะเข้าใจสภาวะธรรมจริงๆ เนี่ย ไม่ต้องปรุงแต่งมัน แค่เรานั่งเราก็รู้แล้วเออเรานั่งอยู่เฉยๆมันเป็นยังไง ขันธ์ห้าทำงานยังไง เนี่ย ปฏิจจ์มันเดินยังไง อวิชชามาตอนไหน สติขาดตอนไหน พอสติขาดปุ๊บความคิดมาเลย ความคิดเนี่ยถ้าเรามีสติมันไม่คิดหรอกนะ แต่ถ้าเราเผลอวิบเดียวนะเผลอแค่เสี้ยววินาทีมันมาแล้วปั๊บอะไรนะ เนี่ย เห็นมันลงไปตามความเป็นจริงของมันธรรมะคือของจริงๆ ไม่ต้องปรุงแต่งมัน เห็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ต้องวิเคราะห์ไม่ต้องลังเลสงสัยอะไรมาสเตอร์พูดอะไรก็คืออย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างเงี้ย ตา เอาไว้ดูหูไว้ฟัง เนี่ย เมื่ออย่างเงี้ยมันตรงๆง่ายๆหูฟังอะไรฟังเสียงที่ดับ เสียงก็เข้าหูดับ ไปแล้ว นะ โสตวิญญาณก็เริ่มทำงานผัสสะก็เกิดเวทนาก็เกิดมันก็เป็นอย่างเงี้ย ถ้าเราปรุงแต่งว่าเอ๊ะมันจะอย่างนี้เหรอเอ๊ะอย่างนี้เหรอเอ๊ะอย่างนี้เหรอ ธรรมะมันธรรมชาติมันบริสุทธิ์ มันเป็นยังไงมันเป็นบริสุทธิ์นะกิเลสก็เป็นกิเลสของมันอย่างนั้นแหละ อวิชชาเป็นอวิชชาเป็นอย่างนั้นนะวิชาก็เป็นวิชา อวิชชาก็ไม่รู้อยู่นั่นแหละทำยังไงมันก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยววันนี้ ก็ พูดสำหรับคนที่ คิดว่าตัวเอง พัฒนาช้านะ ก็ลองวิเคราะห์ตัวเองไม่ต้องไปวิเคราะห์ธรรมะนะ ไม่ต้องไปวิเคราะห์ว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันยังไงยังไม่ไม่ต้องคือวิเคราะห์ตัวเองว่า อะไรที่มันปิดกั้นตัวเราอัตตาปิดกั้นไหม นะ ใจเรามันปิดไหม หรือว่า หู จะฟังเสียงมาเซอร์สักหน่อยอ่ะอ้าวมีเรื่องอื่นมาแล้ว เออไม่ฟังดีกว่าขี้เกียจอ่ะฟังขี้เกียจมันคำว่าบทฟังแล้วใช่ไหม ก็ดูนะ อ่ะเดี๋ยวคุณจะแต้ม อ่านำเลยเดี๋ยววันนี้คนมาเซอร์มาช้าต้องขอโทษด้วยนะ เดี๋ยวเรามา อาจจะมีการสอบอารมณ์กัน สักสองคนเนาะจะได้
ค่ะ
มีเรื่องราวกัน
ค่ะ
อ่ะ คุณจะแต้มนำเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
ว่างๆนะวันนี้มีกี่คนกี่ห้อง
ตอนนี้มีห้องเดียวค่ะ แปดสิบแปดคนค่ะตอนนี้เดี๋ยวเวลาระหว่างทำก็จะเข้ามาประมาณเกือบร้อยอ่ะมาเซอร์ จ้ะ
ระหว่างทำเข้ามาเนี่ยนะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยมัน มัน อะไรมันไปปิดบัง